โอเค one two three
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
ครับเซ็ตบวก สิบแปดจุดศูนย์สอง อยู่ที่ หนึ่งสามหนึ่งสามจุดสามหนึ่ง ครับก็จุด rebound ตามต่างประเทศนะครับรับแรงซื้อเดลต้าสื่อสาร เดลต้าแล้วก็หุ้นสื่อสารหนุนนะครับแม้ยังไร้ปัจจัยใหม่ เกี่ยวกับภาพรวมของหุ้นนะครับ ก็น่าจะวนเวียน sideway อยู่แถว พันสามร้อย นี่แหละนะครับมูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทครับ InfoGuest ให้แนวรับแนวต้านของเซ็ตไว้ที่แนวรับเป็น หนึ่งพันสามร้อย แนวต้านจะเป็น หนึ่งสามสองศูนย์ ครับบทวิเคราะห์จาก InfoGuest ภาพรวมก็คือหุ้นวันนี้ sideway up นะครับตัวที่หนึ่งครับ ที เอฟ จี
ที เอฟ จี ราคา สี่บาทสี่สิบสี่สตางค์ บวกหกสตางค์ค่ะ
มี banker เข้าวันที่หกพฤศจิกาใช่ไหมครับอันนี้ time frame สิบห้า banker เก็บแล้วนะครับ อ่ายี่สิบแปดตุลาแล้วก็เก็บวันที่ห้าพฤศจิกานะครับ banker เก็บเรียบร้อยแล้วตัวแท่งเทียนก็คือ ถอดไส้ ลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทยี่สิบแปด แล้วถอดไส้นะครับลุ้นกลับเหมือนกันครับต้านแรกที่เขาควรจะเบรกได้ก็คือ สี่บาทห้าสิบ เท่าไหร่ห้าสิบ สี่บาทห้าสิบ ต้านถัดไปจะเป็นสายกราฟก็จะ ตีเป็น สี่บาทหกสิบสี่ Time Frame สิบห้า นาทียังเป็นทรงในกรอบแต่มองว่าปิดสวยนะครับสำหรับ ที เอฟ จี
ที เอฟ จี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
ส่งกราฟหลุดแนวรับเสียด้วย เปิดที่ สี่บาทสามสิบแปด ครับขึ้นไปปิดโดดที่ สี่บาทสี่สิบสี่ ครับ ต้านสำคัญจะเป็น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับตรงนี้ สี่บาทหกสิบหก สตางค์ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะเป็น สี่บาทเก้าสิบ แสดงถึงความผันผวนนะแบบนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ สามสิบสองจุดหกหนึ่ง วอลลุ่มซื้อเข้า สิบสอง ล้านขายออก หก ล้าน เอ ที ซี หนึ่งจุดสอง ล้านครับ
แนวรับ สี่บาทสามสิบแปดสตางค์ แนวต้าน สี่บาทห้าสิบสองสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทหกสิบสตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับตัวที่สอง เทอร์โบ
เทอร์โบ ราคา หนึ่งบาทหกสิบสามสตางค์ บวกสิบสี่สตางค์ค่ะ
ส่วนตัวพ่อมองว่ายังลงไม่สุด เด้งเด้งในขาลงอ่ะเพราะว่าไม่มี banker เก็บไง อ่า ครับ ยังไม่ถอดไส้ด้วยแนวรับนะครับชึบ ก็วันนี้แหละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ครับ ต้านจะเป็นตรงนี้ครับหนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ดดูอยู่ในกรอบนี้ได้แต่ตอนนี้อยู่ตรงกลางใช่ไหมต้องรอจังหวะพักแล้วก็ขึ้นไปรอชนต้านที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ด Time Frame สิบห้า นาทีปิด sideway ครับ sideway ในกรอบเสียด้วย
เทอร์โบ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเงินทุนและหลักทรัพย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผลค่ะ
มันตัวอะไรต่อ R ใช่ไหม เทอร์โบครับเป็นหุ้นใหม่นะเนี่ยใช่ไหม ส่งแบบนี้ครับเหมือนจะหาฐานเจอนะครับ เปิดที่หนึ่งบาทห้าสิบครับขึ้นไปสูงสุดที่หนึ่งบาทหกสิบห้าแล้วก็ลงมาปิดที่หนึ่งบาทหกสิบสามสตางค์เป็นหุ้นใหม่ ยังไม่มี อี เอ็ม เอ นะครับ อาร์ เอส ไอ สี่สิบเอ็ดจุดสามห้า volume ซื้อเข้าสามสิบห้าล้านขายออกสิบหกล้าน เอ ที ซี สามจุดสี่ล้านครับ
แนวรับ หนึ่งบาทห้าสิบแปดสตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทหกสิบแปดสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทเจ็ดสิบสามสตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับตัวที่สามใช่ไหมครับว่า
วา ราคา สามบาทยี่สิบสองสตางค์ บวกสิบสองสตางค์ค่ะ
ครับว่านี่เป็นแก๊งเดียวกันก็จะมีอยู่สามตัวนะ ก็คือ วาอัพ อีกอันหนึ่งจะเป็นวาเอ๋อ วาอัพก็จะเป็นวาบวก ยู พี ส่วนวาเอ๋อก็จะเป็นวา ไอ อาร์ อ่าพอก็เรียกอย่างนี้แหละตามสไตล์มี banker เก็บนะครับวันนี้หกพฤศจิกายนนะครับสำหรับวา ก็จุดต่ำสุดจะเป็น สามบาทใช่ไหมลูก ต้องดูดีๆ สามบาทแปดสตางค์ครับจุดต่ำสุดแล้วก็ตอนนี้เด้งกลับถอดไส้เรียบร้อยต้านจะเป็นตรงนี้ครับสามบาทยี่สิบแปด ถ้าสาย day trade ก็จะในกรอบนี้นะครับส่วนจุด rebound จะเป็นตรงเนี้ย สามบาทหกสิบสองสตางค์ครับ time frame สิบห้านาที ปิดเหนือ supply demand ใน supply ตัวนี้ supply ครับปิดเหนือ supply ครับ ไม่มีอะไรครับเป็นภาพรวมเป็น sideway ครับ
วา เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
เปิดที่สามบาทสิบสี่สตางค์ขึ้นไปสูงสุดที่สามบาทยี่สิบแปดแล้วก็ลงมาปิดที่สามบาทยี่สิบสองสตางค์ครับ ต้านสำคัญจะเป็น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าครับสามบาทห้าสิบ อี เอ็ม เอ สองร้อยจะเป็นสามบาทเก้าสิบสตางค์ ไอ เอส ไอ ยังเป็นโซนล่างครับ สามสิบหกจุดหนึ่งแปด วอลลุ่มซื้อเข้าเจ็ดสิบสี่ล้านขายออกห้าสิบเอ็ดล้าน เอ ที ซี สิบสี่ล้านครับ
แนวรับ สามบาทสิบสองสตางค์ แนวต้าน สามบาทสามสิบสองสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทสี่สิบสองสตางค์ค่ะ
ว่ามีข่าวนะครับมีข่าวจาก Infogest ครับบอกว่าว่าบวก สามจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เก็งศาลสูงสหรัฐคว่ำ ภาษีทำคลายกังวลผลกระทบ tariff อ่าเนี่ยอาจจะอ่านผิดก็ได้นะข่าวจาก Infogest ครับข่าวรายละเอียดของข่าวเดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์นะครับสำหรับ ข่าวของว่า ตัวสุดท้ายใช่ไหมครับ warrant ป่ะเนี่ย หุ้น warrant ครับติดสแกนหนึ่งตัวครับแล้วก็โคตรซิ่งเลยนะตัวนี้บอกเลย จุดต่ำสุดจะเป็นสิบสามสตางค์ครับว่าไฮโดร warrant สองแหม แนวรับจะเป็นตรงไหนต้องซูมเข้าไปดู แนวรับสิบเจ็ดสตางค์ครับ ต้านจะเป็นตรงนี้สามสิบเอ็ดสตางค์สำหรับไฮโดร warrant สองครับ time frame สิบห้านาทีของไฮโดร warrant สองมองว่า ปิดมีสัญญาณครับ ปิดแบบมีสัญญาณ
ไฮโดร วอร์เรนต์ สอง หมดอายุวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ค่ะ
ก็คืออีกปีหนึ่งอืมไกลนะครับน่าสนใจครับ Y D O R O ใช่ไหม ตัวนี้นะครับ ดู e fin ครับสาย อี เอ็ม เอ ชุบ เปิดที่ยี่สิบเอ็ดสตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดที่ยี่สิบห้าลงมาปิดที่ยี่สิบสามนะครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าจะเป็นเอา อี เอ็ม เอ สองร้อยก่อน อี เอ็ม เอ สองร้อยจะเป็นยี่สิบสี่สตางค์ครับ ตอนนี้ก็คือจอเบรก อี เอ็ม เอ สองร้อยแล้วก็ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าจะเป็นสามสิบเอ็ดสตางค์ อาร์ เอส ไอ สามสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ วอลลุ่มซื้อเข้า หนึ่งแสน ขายออก หนึ่งแสน เอ ที ซี ไม่มีครับมีสัญญาณอย่างเดียว
แนวรับ ยี่สิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน แนวต้าน ยี่ อะไร ขออภัยค่ะ
อ่า อ่าของจริงต้องรอได้
แนวรับ ยี่สิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน ยี่สิบห้า สตางค์ ถ้าทำได้จะเป็น ยี่สิบเจ็ด สตางค์ค่ะ
ครับหุ้นหมดข่าวนะครับโอเคครับหุ้นซิ่งดีไทย โชคดีวันที่เจ็ดพฤศจิกาครับสวัสดีครับวันศุกร์ปะ
สวัสดีค่ะ
อืม